สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาดูฟอร์ดไม่รู้รุ่นไหนนะครับอ่าดูทอยเสียไปก่อน เดี๋ยวให้ ให้ลุงเจ้าของเขาบอกดีกว่าเนาะว่า มันเป็นรุ่นไหนเพราะโอ้โห น่าจะแบบอย่างกึกนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงช่วยอธิบายเครื่องหน่อยดิโอ้โหไม่เคยเห็นเลยมันเครื่องเป็นเครื่องแบบไหนเนี่ย
ไอ้อันนี้มันเป็นเครื่องฟอร์ดซูเปอร์เครื่องไอ้กรมทางไอ้รถสีเหลืองๆแต่ก่อนเนี่ยที่เขาใช้ไถนาไอ้ ทำถนนกันอยู่ตอนนี้ผมก็มาแปลงไอ้เป็นปั๊มอยู่นอก
อ๋อ อ๋อปั๊มอยู่นอกนี่อ่า
เออปั๊มอยู่นอกยกไฮดรอลิกเออ
เออ แล้วยกทั้งเครื่องเลยไง ยกมาทั้งเครื่องหมดเลยใช่ไหม
เออยกบังเครื่องเลยเครื่องเดิมมันเลยเออ
เออ มันเป็นแต่ว่าจำรุ่นไม่ได้แล้ว
เออมันมันเป็นฟอร์ดซูเปอร์ฟอร์ดที่หนึ่งเออเออฟอร์ดซูเปอร์
เอ่อฟอร์ดซุปเปอร์แล้วกันนะเนาะเอาเป็นว่าเป็นฟอร์ดซุปเปอร์แล้วกันเนาะ
เออ อะไรจะหายากแล้วเนี่ย
แม่ เออแต่แต่ยังพอมีอยู่นะผมเห็นผมมองข้างๆเห็นกลมคิดว่าหกพันหกแม่ผมเปิดแล้วมันคนละเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม
เออมี อืมไม่ใช่
แล้วเอ่อช่วงหลังเลยนะช่วงท้ายเนี่ยครับ
เออช่วงท้ายของมันเลย
อ๋อช่วงท้ายของเดิมนะครับ
เออของเดิมเลย
เอออ่ะเดี๋ยวเราไปดู
ติดกับรถมาเลย
ดูผานกันนะครับ อ่าผานเจ็ดนะครับ
ผานเจ็ดมันเป็นผานในของไอ้
แต่ก่อนนี่เป็นของอะไร
ไอ้ เฮงหลี
อ๋อไข่เฮงหลี
เออเฮงหลี
สี่ใบ
ไอ้ห้าใบ
ห้าใบ
เออมาเพิ่มอีกสองใบ
มาเพิ่มอีกสองใบเป็นผานซี
เออ
แล้วทีนี้เป็นตระกูลอะไรมั่งตระกูลอะไรมั่ง
เออตระกูลซีเออเนี่ยใส่ใบซี
เออ อ้าวเดี๋ยว จะไถที่ตัวเองกี่ไร่เนี่ย
สี่สิบไร่ครับ
สี่สิบไร่
ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาดูศักยภาพของฟอร์ดซูเปอร์เอาตามนั้นเนาะอ่ะฟอร์ดอ่าเดี๋ยวลุงเครียดเลยนะ
ครับ ครับ
<laughs> อ้าวป้าจัดไปครับ นี่นะครับดู
หกสิบกว่าปีแล้วรถคันเนี้ยไอ้รุ่นเนี้ยอย่างว่านะ
เออมันยังมีตัวอะไรเนี่ยทีหนึ่งให้เห็น
อืม
<laughs> ยังมีคำว่าทีหนึ่งให้เห็นนะครับท่านผู้ชม แต่ฟอร์ดแน่นะครับฟอร์ดแน่นี่ดูคันส่ง นี่
แรง
แปลงหมดนะครับ เนี่ยติดได้โชว์เลยไม่ต้องเข็นนะไม่ต้องเข็นอ่าเดี๋ยวให้คุณลุงไถดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ดอกยางยังสวยอยู่เลย อยู่เขตบ้านน้อยนะครับอำเภอเมือง แหมลุงก็สนทนาดีครับใจดีด้วย แหมเจอแต่คนใจดีๆครับผมชุดนี้ นี่เป็นไง ไม่ต้องถึงกับไฟแลบท่อนะลุงใจเย็น ฝนนี่มันครึมๆยังไงชอบกลมแล้วจะตกก็ไม่ตก นี่ทั้งโครงทั้งใบผานทั้งอะไรก็ไม่รู้ให้มัวไปหมดโมใหม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะครับตั้งต้นตาลนะครับนู่นทิวๆนะครับประมาณสองร้อยกว่าไร่นะครับ ทำได้เฉพาะนาปีนะครับแถวนี้ น้ำท่วมครับ เขาจะทำข้าวอะไรหอมมะลิดงมะลิแดงอะไรไม่รู้เราก็ไม่รู้จักนะครับเขาเล่าให้ฟังนะครับ อ่าท่านผู้ชมครับ <laughs> มาแบบเป๊ะๆครับ ข้อมูลเลือนลางครับอะไรต่ออะไรบ้างก็ไม่รู้รถคันนี้นะครับ โมจะเห็นเละหมด โอ้โหผ่านก็ไม่ได้เอาลุงถ่ายไป อ่าเดี๋ยวดูเวทกันนะครับโอ้โหไม่จิกไม่ไปทิศนงทิศไหนก็ไม่รู้ครับ เป๋หมดเลย เออเขาไถเขาได้อ่ะอ่าไม่สนโลก ลูกหลังมันเข้าเกินนะครับแล้วสปริงเวทก็ยังไม่ได้ปรับขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาก็ไถเขาเงี้ยอย่าไปยุ่งเขา <laughs> อ่าเดี๋ยวนะครับดูดูดูผ่านนะครับท่านผู้ชม อ่าลงมาปรับนะครับ จะปรับสปริงเวทนะครับนี่นี่ไม่ได้ทำงานเลยครับนี่ท่านผู้ชมนี่นี่อ่าอ่ากำลังปรับนะครับเพราะลูกหลามเข้าเกินนะครับ ล้อหน้าก็จะเป๋นะครับไม่ลงรอยต้องค่อยๆปรับครับใจเย็น ปรับไปทีละนิดละนิดเดี๋ยวก็ลงตัวเองนะครับ อ้าวลุยต่อครับ เอาสปริงเวทปรับสปริงเวทขึ้นอีกหน่อย มาเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไง เพราะลูกหน้าเขามันลอยด้วยนะครับ เป็นดินทรายนะครับท่านผู้ชมโอ้โหแข็งๆเลย เห็นแล้วสงสารผานเลยครับ โอ้ยังไม่ได้ครับยังเป๋อยู่ครับ อ้าวกระทงนี้ปรับผานโดยเฉพาะนะครับ ดูรอยแกมานะครับเพราะว่าไม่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 ตรงรอยเดี๋ยวจะดูนะครับว่าล้อหน้าจะเป๋ไหม โอ้ยังไม่ได้ครับท่านผู้ชม ยังเป๋อยู่นะครับ ลูกหลังมันเข้าเกินนะครับ เดี๋ยวปรับใหม่นะครับท่านผู้ชม ซื้อมาจากไหนนะ
หนองม่วง
หนองม่วงสระบุรีอ่ะ
เออหนองม่วงสระบุรีเนี่ยรุ่นเนี้ยเยอะ
อ๋อ โอ้โหถ้าจะปรับแขนซ้ายก็ต้องถอดนะครับท่านผู้ชมต้องถอดโน่นออกมาหมุนนะครับ
ที่นู่นอ่ะ
โอ้แล้วปรับโซ่ยังไงเนี่ยคือไม่ค่อยได้ปรับเลยใช่ไหมไถไงอย่างนั้นไหม
ใช่
อ๋อไม่ได้ปรับเลย
ไปกันอย่างนั้นเลย
<laughs> เออไถยังไงครับเพราะที่ตัวเองนะครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวลองใหม่นะครับว่ามันจะเป็นยังไง
แต่แต่เบาขึ้นเยอะ
ครับครับเออเบาขึ้นเยอะนะครับ อ้าวลองใหม่นะครับ อ่ะน่าจะดีขึ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้โหจะปรับให้แกก็ปรับยากเหลือเกินผ่าน <laughs> เออ เดี๋ยวยุให้เหยียบเลย ผมอยากดูวิ่งกันนาแถวนี้นะครับที่เป็นดินทรายนะครับก็ยังไม่มีโอกาสเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้นะครับท่านผู้ชม เออน่าจะดีขึ้น ดีขึ้นไหม อ้าวไม่ได้ยินอีก อ่ะไป ก็ยังเป๋อยู่นะครับนิดๆ เดี๋ยวต้องปรับแขนกลางช่วยนะครับท่านผู้ชม บางคนบอกว่าวิ่งคนาวิ่งยากนะครับดินทรายไม่ไม่อยากจะขึ้นนะครับสาดดินไม่ขึ้นชักดินไม่ขึ้นนะครับบางคนก็บอกว่าวิ่งง่ายวิ่งตลบไปตลบมา อ่าย่ำไม่ต้องมากเหยียบไม่ต้องมากก็พอ เดี๋ยวจะให้ ลุงนี่นะครับสักคลิปต่อไปแล้วกันนะเดี๋ยวจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ ยังเป๋อยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ แล้วเขาขับค่อมลอยซะด้วย ไม่ลงรอยมันก็ดูยากเนี่ยถ้าลงรอยมันก็จะมาตรงๆอยู่นะ ก็ ดินค่อนข้างจะแข็งครับเขาเขาทำนาตมไว้นะครับท่านผู้ชม แข็งมากๆนะครับขนาดเป็นดินทราย อ่าเดี๋ยวรู้กัน เดี๋ยวตกแต่งเวทสักนิดก็โอเคละ ก็มันเข้าแต่ผิวๆนะครับท่านผู้ชมเขาทำนาตมไว้ แข็งมาก ต้องคอยถอยมาซ้ำอยู่เรื่อยนะครับเนี่ยไม่ค่อยเข้านะครับเนี่ย อ่ะใจเย็นครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีเอง อ่าหน้าตรงแล้วครับ อ่าอย่างนี้ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวปรับอีกนิดหน่อย อ่าอย่างนี้ได้แล้วครับได้แล้วครับ โอเค ดีกว่าเก่า <laughs> เอาละครับสุดท้ายแล้วครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ